สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทำไทยไทยทำครับสำหรับเทปสลับเทปนี้เราได้พี่ป้อมรอตเดอะคัทจากซีเนเคซี่มาเป็นผู้ดูแลรายการครับผม สำหรับภาพยนตร์สั้นที่พี่ป้อมนำมาก็คือภาพยนตร์ของน้องนิกในกลุ่มของซีเนเคซี่แก๊งเรื่องเขียวเหลืองแดงเชิญชมครับ
นี่ตัวผมครับ ผมเป็นเด็กขายพวงมาลัยอยู่ตามสี่แยก ผมต้องดำเนินชีวิตลักษณะแบบนี้อยู่ทุกวัน ชีวิตของผมขึ้นอยู่กับไฟจราจรตามสี่แยกครับ ถ้าไฟเขียว ผมก็ต้องรีบวิ่งกลับขึ้นมาอยู่บนฟุตบาทเพื่อรอไฟแดง บางครั้งผมก็รู้สึกว่าไฟเขียวอ่ะ มันยาวนานเหลือเกิน แต่ถ้าผมเห็นสีเหลืองเมื่อไหร่ มันก็เป็นสัญญาณให้ผมเตรียมตัวทำเงินได้อีกครั้ง ช่วงเวลาความรู้สึกผมมันผ่านไปไวมาก ผมขายยังไม่ได้สักพวง จากแดงก็กลายเป็นเขียวอีกครั้ง จนผมมีความคิดขึ้นมาว่า ถ้าเกิดไฟแดงได้ตลอด ผมคงขายพวงมาลัยได้เยอะแน่ๆ ผมเลยลองดูสักครั้ง ซึ่งนานเข้า ผมรู้สึกผิดกับสิ่งที่ทำลงไป ผมทนเห็นผู้อื่นเดือดร้อนกับการเห็นแก่ตัวของผมเองไม่ได้ ผมจึงตัดสินใจ หยุดทำสิ่งนั้น ชีวิตทุกคนก็ต้องดำเนินต่อไป ไม่ใช่แค่ชีวิตผมชีวิตเดียวที่อยู่บนโลกใบนี้ ถ้าเรานึกถึงชีวิตผู้อื่นบ้าง ไม่เอาแต่เราสบายอยู่คนเดียว มันก็ยังดีกว่าเราเอาแต่ได้อยู่ฝ่ายเดียว จริงไหมล่ะครับ
ก็อยากให้ไฟแดงนานกว่านี้หน่อย เพื่อว่าจะได้ขายมาลัยให้หมด ถ้าหากว่าวันนี้มีไฟเขียวบ่อย ก็คงขาดทุน ไม่มีใครอยากซื้อมะลิบานบาน ไฟแดงนานกว่านี้หน่อย เพื่อว่าจะได้ขาย
เขียวเหลืองแดงสะท้อนมุมมองของการใช้ชีวิตอยู่ภายใต้สังคม ในขณะที่คนเราต้องการทำแต่ในสิ่งที่เป็นผลดีกับตัวเองหรือพวกพ้อง เราอาจลืมคิดไปว่าผลของการกระทำของเรานั้นส่งผลให้คนในสังคมเดือดร้อนแค่ไหน ไม่มีใครหลีกหนีและเปลี่ยนแปลงกฎเกณฑ์ทางสังคมได้ เราเพียงแค่ดำเนินตามสิ่งเหล่านั้นอย่างถูกต้อง ไม่มีใครสามารถบังคับใคร เราทุกคนมีสิทธิ์ในการมีชีวิตเท่าเทียมกัน ศาสนาเน้นย้ำมาตลอดว่าให้เราไม่เบียดเบียนผู้อื่น คุณค่าของมนุษย์เกิดขึ้นเสมอ เมื่อเรามองเห็นสิ่งเหล่านี้สำหรับท้ายนี้ต้องขอบคุณน้องนิกและพี่ป้อมรอตเดอะคาร์จากซีเนเคซี่มากครับที่นำภาพยนตร์สั้นดีๆมานำเสนอกันครับสำหรับท้ายนี้พบสนทนาธรรมกับพระอาจารย์มหาถาวรจิตตถาวโรในเนื้อหาของรายการกันเช่นเคยสวัสดีครับ
หาคนที่มาตรฐานหาสิ่งที่มาตรฐาน หาสิ่งแวดล้อมที่มาตรฐานแล้วก็ไปปรับตัวเอง อยู่เพื่อสร้างความดี ไม่ได้อยู่เพื่ออย่างอื่นเพราะเราเกิดมาก็เกิดมาเพื่อสร้างความดีทำอย่างไรจึงจะได้ทำดี ก็ดูประโยชน์ตนก็ได้ประโยชน์ส่วนใหญ่ก็ดีนั่นคือความดีที่เราทำลงไปแล้ว
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการทำไทยไทยทำครับ
แชมป์ลิโพจอมพลัง 2004 ในประเภททั่วไปครับ คุณสารัตน์มานิตยกุลแฮนดิแคป 5 อายุ 9 ใช้
แดกเบียร์มาพี่ไปไกลเฮ้ยหยุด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 นักเลงครับว้าวขอกูพัดก่อนโอเลียพัตเตอร์แบบกวนอ่ะอาจจะเหี้ยกว่านี้อ่ะ
เฮ้ยเชนตกลงวันนี้ยังไง
ไม่แพ้เลี้ยงเหล้าไง
แล้วเราจะไปจบที่เลดลิส
ไม่ใช่โอ้ย
ซึ่งเราได้กินฟรีอันนั้นแน่นอนอยู่แล้ว โอ้ดูมันตีเนี่ย พี่ พวกมึงต้องทำให้มันเสียเปรียบให้ได้นะอุพามาถึงสัตหีบเนี่ย
เราไหวไหมเราอ่ะ เราไหวไหม
เป็นแผนไหวครับดูมันตีแล้วมันตีถึงหลุมมันตีออนเลย
เรา
เช่น
เฮ้ย
เอาไป
เฮ้ยเขาห้ามจริงมันเป็นกฎ
ถ้าสู้กันแฟร์ก็แพ้ดิ
With skulls and bones, sticks and stones and weed and bombs, running when we hit 'em. Lethal poison for the system.
ใส่เต็มตีนอ่ะมาดิ
วันนี้มา4กล้อง มากันคนละยี่ห้อเลย ดูนี่ตัดออกมาจะเป็นยังไง
คือ